สวัสดีตอนเช้าๆที่บางบัวทองนะครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ กางเกงตัวนี้รหัส 08 เป็นลีวาย 501 เป็นกางเกงมือสองนะฮะ หมุดย้ำตัวนี้ครับ ทองเหลืองครับ ขนาดตามป้าย W32 L30 ขนาดวัดจริง L 31 ยาวทั้งตัว 39 ปลายขา 8.2 นิ้ว เลขกระดุม 375 กางเกงตัวนี้ราคา 1,350 บาทนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจติดต่อ 096 151 9525 ทางร้านเราจะมีแอดมินคอยตอบบริการลูกค้าอยู่ตลอดเวลาทำการนะครับ ผมด้านหลังกันนะ ด้านหลังจะเป็นป้ายหนังแท้ครับ ป้ายหนังแท้ก็จะมากับการเย็บหูกระเป๋าหลังสีน้ำเงินเข้มๆแบบนี้ทุกตัวที่ขายมาจะเป็นเหมือนกันหมดครับผม เนี่ยนะฮะพาเรสแท็บสกรีนรีวายฮะก็จะสกรีน 2 หน้าครับผม ลูกค้าท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้รหัส 08 ติดต่อ 096 151 9525 ยินดีให้บริการ สวัสดีครับ